นับตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสิน ประกาศ ลงสนามการเมือง และ ได้รับ การวางตัว จะชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ หุ้นบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนก็เกิดความคึกคักตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ จากราคาที่เคลื่อนไหวอยู่ประมาณหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์กว่าๆมูลค่าการซื้อขายก็ไม่มาก กลายเป็นหุ้นที่ มูลค่าการซื้อขายคึกคักในแต่ละวัน และมักจะติดอันดับ สิบ อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุด นักลงทุนแห่เข้าไปเก็งกำไรนะครับเพราะว่าคาดว่า ถ้านายเศรษฐา อดีต กรรมการ อำนวยการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริ ที่ลาออกไปแล้วนะครับ ถ้าได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แสนสิริ จะได้รับประโยชน์ครับ นักลงทุนก็เข้าไปเก็งกำไรซื้อขายกัน ราคาหุ้นก็ค่อยๆขยับปรับตัวขึ้นจนขึ้นไปสูงสุดในรอบนี้ที่สองบาทสิบสตางค์ ซึ่งถือเป็นราคาสูงสุดในรอบปี เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็ทรงตัวอยู่แถวสองบาทต้นๆจนกระทั่งนะครับนายชูมิตร กมลวิศิษฎ์ ได้ออกมาโจมตีบริษัทแสนสิริในกรณีที่เข้าข่ายการหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อที่ดินที่ถนนสารสิน เท่านั้นแหละครับ หุ้น ของ สิริหรือแสนสิริ รูดลงมาแรงเลย ลงไปสิบสามสตางค์นะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา ลงมา ปิดที่หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นครับ โอ้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน ไม่รู้ใครซื้อใครขายกันนะครับ ก็กังวลกันว่าการที่นายชูวิทย์ออกมา โจมตี เรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีทำให้รัฐ ขาดรายได้สูญเสียรายได้ไปหลายร้อยล้านบาท จะส่งผลกระทบต่อภาพพจน์ หรือคุณสมบัติ การเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐา นักลงทุนก็หนีตายกันเลยนะครับทุบหุ้นกันเทขายกัน คือการเก็งกำไรเหมือนปิดรอบอะ มีปัจจัยลบเข้ามากระทบความจริงนะครับ หุ้นสิริหรือแสนสิริเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ และปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ ค่า P ratio ประมาณ ห้าจุดแปดห้า เท่าซึ่งถือว่าต่ำ ยิวหรืออัตราเงินปันผลตอบแทนนี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้าสองปีก่อนหน้าก็จ่ายระดับ สามเปอร์เซ็นต์ และผลประกอบการนี่กำไรต่อเนื่องเติบโตด้วย รวมทั้งไตรมาสแรกปีนี้ ก็เติบโตในอัตราที่สูง ด้วยปัจจัยพื้นฐานของแสนสิริแล้ว ถือเป็นหุ้นที่ถือเพื่อการลงทุนระยะยาวได้ และมีผู้ถือหุ้นรายย่อยนะเข้าไปถือหุ้นเนี่ย ห้าหมื่น กว่ารายครับ เป็นหุ้นลงทุนยอดนิยมหรือเก็งกำไรยอดนิยมก็ว่าได้ ราคาที่ปรับตัวลงมา เพราะว่า ข่าวเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีนั้น อาจจะส่งผลกระทบระยะสั้น แต่นักลงทุนที่พร้อมจะถือยาวนะครับลองพิจารณาดู ว่า SIRI ลงมาระดับนี้ น่าสนใจ ช้อนเก็บไหม ถ้ามั่นใจว่าผลประกอบการยังเติบโตต่อเนื่อง ปันผลในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ ก็ หาได้ยากเหมือนกันนะครับ ถ้ารักษาผลกำไรเติบโตได้ต่อเนื่องปันผลรักษาระดับในระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ต่อเนื่อง ต้องบอกว่า ลงมา จากข่าวการถูกโจมตีเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี จะเป็นจุดที่ นักลงทุนที่พร้อมจะถือยาว เป็นนักลงทุนระยะยาว รอจังหวะดีๆ เก็บแสนสิริ ไปถือ ซื้ออนาคตได้ครับ